สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาสอนทำกระเป๋า ใบเล็กแบบนี้เป็นลูกปัดที่เป็นลายหินนิดนึงนะครับเป็นลายสีคล้ายๆเปลือกหอยคล้ายๆหิน อันนี้ตัวกระเป๋าเราใช้ลูกปัดขนาด14มิลอันนี้ สายผมใช้8มิล ก็เป็นพองๆนิดนึงนะปากเขาจะกลมๆพองๆปาก เป็นสาย สะพายยาวนะครับแบบนี้ น่ารักมาก ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ ครับเราก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนในคลิปนี้ผมจะใช้เอ็นเบอร์60นะครับคลิปนี้จะใช้เอ็นเบอร์60กับลูกปัดขนาดอันนี้14มิลอันนี้ขนาด8มิลนะครับ เป็นลูกปัดที่เป็นลายแบบคล้ายๆเปลือกหอยนิดนึงคล้ายๆหินนะ แบบนี้14มิลทำตัวกระเป๋าเดี๋ยว8มิลทำสายนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย อันนี้ผมตัดเอ็นมาแล้วนะครับก็ ยาวประมาณหนึ่งไม่ยาวมาก เดี๋ยวเราเริ่มทำกันที่ตัวกระเป๋ากันก่อน เริ่มแรกใส่ลูกปัดเข้าไป4เม็ดนะครับจะใส่ฝั่งไหนก็ได้ให้มันรวมกันด้วย4เม็ดแบบนี้1 2 3 4เราก็จับปลายเส้นเอ็นนะครับ ลูดลงมา ลูดลงมาเขาก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวเราเอาเอ็นฝั่งซ้ายคล้องเอ็นฝั่งขวาแล้วสอดกลับเข้าในลูกปัดเม็ดฝั่งซ้ายเม็ดนี้นะครับ ปึ๊บเขาก็จะคล้องกันแบบนี้นี่เอ็นซ้ายคล้องเอ็นฝั่งขวา เราก็จะดึงให้ตึงเลย แบบนี้ เราจะดึงให้ตัวห่วงที่คล้องนะครับ เข้าไปเก็บในลูกปัดเลย ก็ดึงทั้งสองฝั่ง นี่เขาก็จะล็อกกันแน่นไม่หลุด อันนี้เราก็จะได้แล้ว1ช่องฐานกระเป๋าเราจะทำทั้งหมด5ช่องนะครับ อันนี้เราได้แล้ว1ช่องเราก็ทำช่องถัดไป ช่องที่2ใส่ลูกปัดซ้าย2เม็ดขวา1เม็ดนะครับ ลูดลงมาเราก็จะทำเหมือนเดิมคือเอาเอ็นฝั่งซ้ายคล้องเอ็นฝั่งขวาและสอดกลับเข้าในลูกปัดเม็ดบนฝั่งซ้ายนะครับ สอดมา เขาก็จะคล้องกันแบบนี้ เราก็จะดึงให้ตึงเลย แล้วก็ดึงตรงที่มันคล้องเนี่ยเข้าไปเก็บในลูกปัดนะครับ แบบนี้ อันนี้คือเราได้1ช่อง2ช่องแล้ว เราจะทำช่องที่3ช่องถัดไป ช่องที่3ก็ใส่ลูกปัด3เม็ดนะครับ ซ้าย2ขวา1ลูดลงมา ร้อยเหมือนที่ทำเมื่อกี้เลย เอาเอ็นซ้ายคล้องเอ็นขวาสอดกลับเข้าใส่ลูกปัดเม็ดบนเม็ดซ้ายนะครับ แล้วก็ดึง อันนี้เราก็ได้3แถวแล้ว1 2 3ต่อไปแถวที่4เราก็ทำเหมือนแถวที่2กับแถวที่3เลย ใส่ลูกปัดเข้าไป3เม็ด ร้อย 4แถว1 2 3 4ต่อไปเราจะทำฐานแถวที่5นะครับช่องที่5แล้วเราก็ จะขึ้นตัวกระเป๋ากัน เดี๋ยวช่องที่5เราจะทำต่างจากทุกช่องที่เราทำมาเอาเอ็นฝั่งซ้ายมาฝั่งเดียวนะครับ ใส่ลูกปัด3เม็ดในเอ็นฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ3เม็ด รูดลงมาเป็นแบบนี้ เราก็จะคล้องเอ็นฝั่งขวาและสอดกลับเข้าในลูกปัดเม็ดบนสุดฝั่งซ้ายนะครับแล้วเราก็ร้อยเลย นี่ให้เขาคล้องเอ็นฝั่งขวาไว้ อันนี้เราก็จะเสร็จฐานกระเป๋าแล้ว1 2 3 4 5เรามี5แถวแบบนี้ ผมขอพลิกมานิดนึง พลิกมาแบบนี้ ต่อไปเราจะขึ้นตัวกระเป๋ากัน อันนี้ทีนี้หันพอพลิกมาแบบนี้เอ็นนี้จะเป็นเอ็นซ้ายแล้วนะครับเอ็นนี้จะเป็นเอ็นขวา เดี๋ยวเราเริ่มขึ้นตัวกระเป๋าแถวที่1กัน ใส่ลูกปัดเข้าไป3เม็ดในเอ็นฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับแบบนี้ ร้อย เอาเอ็นซ้ายไปคล้องเอ็นขวาแล้วสอดกลับเข้าในลูกปัดเม็ดบนสุดแล้วก็ร้อยนะครับ แบบนี้ เขาก็จะออกมาแบบนี้แล้วเริ่มออกมาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเอาเอ็นฝั่งขวาฝั่งนี้ใส่ในลูกปัดเม็ดถัดไป ใส่แล้วเอ็นซ้ายใส่2เม็ดนะครับ นี่ทีนี้เอ็นซ้ายเราใส่เพิ่มไป2เม็ดแล้วเราก็ร้อยเลย นี่นะเขาก็จะเริ่มตั้งฉากขึ้นมาแล้วแบบนี้ เริ่มตั้งฉากขึ้นมาแล้วเราจะร้อยแบบวิธีนี้ทุกช่องเลยนะครับเอ็นซ้ายคล้องเอ็นขวาแล้วก็ร้อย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 จนรอบเลย เดี๋ยวช่องต่อไป เอาเอ็นฝั่งขวาใส่ในลูกปัดเม็ดถัดไป เอ็นซ้ายใส่2เม็ด แล้วก็ร้อยคล้องเอ็นขวาให้เป็นห่วงแล้วก็คล้องเอ็นขวาแล้วก็ร้อยแล้วก็ดึงนะครับ แบบนี้ เขาก็จะเริ่มตั้งฉากเป็นกระเป๋าขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเอ็นฝั่งขวาใส่ลูกปัดเม็ดข้างๆอีก1เม็ดนะครับ เอ็นซ้ายใส่2เม็ด ร้อยเลย นี่นะครับเนี่ยเราก็จะสอดเม็ดถัดไปเม็ดถัดไปเม็ดถัดไปแล้วก็ใส่ทีละ2ทีละ2ไปเรื่อยๆอันนี้เราขึ้นตรงนี้เนาะเรามาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้เราจะทำมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จนรอบมาจนถึงตรงนี้เลยแล้วเราจะขึ้นความสูงแถวที่2กันอันนี้ความสูงกระเป๋าเราได้แล้ว1แถวเราจะทำทั้งหมด4แถวนะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นแถวที่2ไปพร้อมๆกัน ทุกคนอันนี้ผมร้อยจะจบแถวที่1แล้ว เหลือ2ช่อง เนี่ยเหลือ1 2ช่อง เมื่อกี้ผมพาทำถึงตรงนี้เนาะผมก็ร้อยตรงนี้มา จนเหลือ2ช่องที่เราจะขึ้นความสูงแถวที่1แล้วเราจะไปขึ้นความสูงแถวที่2กัน เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกัน เอาเอ็นฝั่งขวาใส่ในลูกปัดเม็ดถัดไปเม็ดนี้นะครับ เอ็นซ้ายใส่2เม็ด ร้อยแบบคล้องเอ็นขวาปกติเลย ต่อไปช่องสุดท้ายแล้วเราจะขึ้นแถวที่2กัน ทีนี้ดูดีๆนะครับ เราจะทำไม่เหมือนช่องอื่นที่ผ่านๆมา ช่องสุดท้ายเราจะเอาเอ็นฝั่งขวาใส่ลูกปัด1เม็ด2เม็ดตรงนี้นะครับ1เม็ด2เม็ด เอ็นของเราก็จะมาโผล่เจอกันที่ข้างบนแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะปิดงานความสูงแถวที่1เอาเอ็นซ้ายใส่ลูกปัด1เม็ดนะครับ นี่ใส่เข้าไป1เม็ด แล้วก็ลอยคล้องเอ็นขวาปกติเลย ดึง อันนี้เราก็เสร็จความสูงแถวที่1แล้ว เดี๋ยวเราขึ้นความสูงแถวที่2กัน นี่นะครับ เวลาเมื่อกี้เราจบแถวเราใส่1เม็ดใช่ไหม ทีนี้เราขึ้นแถวใหม่เราใส่3เม็ดแบบนี้ อาจจำดีๆนะทุกคน เวลาจบแถวใส่1เม็ด เวลาขึ้นแถวใส่3เม็ด สำหรับแพทเทิร์นการร้อยแบบนี้นะครับ ใส่ฝั่งเดียวเลยฝั่งซ้าย3เม็ด เราก็ร้อยคล้องเอ็นขวาเลย นี่ความสูงเราก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหม จาก1ช่องขึ้นเป็น2ช่องแล้วก็เริ่มเห็นชัดแล้วช่องต่อไปเราจะทำเหมือนกับแถวที่1ทุกอย่างเลย คือเราจะร้อย รอบมา แบบนี้ ช่องถัดไปเอาเอ็นขวาใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป1เม็ด พอช่องถัดไปหลังจากขึ้นแถวเราก็ใส่ลูกปัด2เม็ดปกติเลยนะครับ ยกเว้นตอนจบแถวกับขึ้นแถวใหม่ที่จะใส่1เม็ดกับ3เม็ดนะ อันนี้เราก็ใส่2เม็ดแล้วเราก็ร้อยคล้องเอ็นขวาเลย อันนี้เราได้2ช่องแล้ว ช่องถัดไปก็เอาเอ็นขวาสอดในลูกปัดเม็ดถัดไป เอ็นซ้ายใส่2เม็ด ร้อย เนี่ยทุกคนไม่งงเนาะมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจบแถวใส่1เม็ดพอเราจบแถวที่2แล้วก็เหมือนตอนจบแถวที่1คือใส่1เม็ดพอเราขึ้นแถวที่3เราก็เหมือนเราขึ้นแถวที่2ก็คือใส่3เม็ด แบบนี้ทุกคนก็ทำมาเลยเดี๋ยว เรามาเจอกันอีกทีตอนแถวที่4ตอนแถวสุดท้ายของตัวกระเป๋า ครับวันนี้ผมก็ร้อยมาถึงความสูงแถวที่4แล้ว1 2 3 4ด้านนี้ก็จะเป็นปากกระเป๋า ทีนี้เราเหลือช่องสุดท้ายแล้วก็คือ ช่องนี้ที่เราจะต้องร้อยเพื่อปิดงานแถวที่4นะครับเพื่อจบงานตัวกระเป๋ากัน ก่อนที่เราจะไปร้อยปากกระเป๋า เดี๋ยวเราจะ มัดให้เรียบร้อยก่อนเหลือช่องสุดท้ายนะครับ เอาเอ็นฝั่งขวาเอ็นฝั่งนี้ ใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป1เม็ดนะครับรอบนี้เราปิดงานเราจะใส่แค่1เม็ดนะครับเม็ดด้านบนเราจะไม่สอดขึ้นไป ส่วนเอ็นซ้ายเอ็นนี้ เอ็นซ้าย ใส่ลูกปัดเข้าไป1เม็ด เราก็จะร้อยลงมาที่ลูกปัดเม็ดนี้ให้เส้นเอ็นเขามาเจอกัน นี่ อันนี้คือเอ็นเขาเจอกันแบบนี้แล้ว เพื่อความแน่นนะครับผมก็จะมัดเลย1ทบ2ทบ ดึงให้แน่นๆเลยนะทุกคน ทีนี้เขาจะมีรอยที่เป็นรอยมัดแบบนี้อยู่นะเราจะเก็บรอยนี้ให้เรียบร้อย เราจะเก็บรอยนี้ให้เรียบร้อยไม่ให้มันเป็น งานแบบ ไม่เรียบร้อยอะ เอาเอ็นฝั่งที่มันอยู่ด้านล่างเนี้ย มาสอดกลับเข้าในลูกปัดเม็ดนี้ ค่อยๆดึงให้ตัวปมมันเข้าไปในลูกปัด น่าเห็นไหมเก็บไม่ยากเลยนะทุกคน งานของเราก็จะเรียบร้อยแล้วยังไม่เข้าไม่สุดดึงอีกนิดนึง เลย ทีนี้เรียบร้อยแล้ว เช็คดูทั้งสองฝั่ง ทีนี้เราก็จะเก็บเส้นเอ็นนี้กันแล้วเราก็จะตัด เราก็เก็บไปตามแนวลูกปัดได้เลยนะครับ ฝั่งนี้สอดลงมาฝั่งนี้ก็สอดลงมา นี่ แล้วเราก็ตัดเส้นเอ็นออกได้เลย ต่อไปเราก็จะร้อยตัวปากกระเป๋ากัน อันนี้ผม ตัดเส้นเอ็นมาแล้ว เราจะร้อยเข้าไปตั้งแต่ลูกปัดฝั่งนี้มาจนถึงฝั่งนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะร้อยอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะมัด ค่อยๆดูนะ ใส่เอ็นเข้าไป เม็ดถัดไป เม็ดถัดไป นี่ แล้วก็พลิกกลับมา เราก็จะร้อยจนกว่าเอ็นเขาจะมาเจอกันฝั่งข้างหน้านี้เลย ฝั่งนี้ก็ร้อยขึ้นมา เนี่ยผมร้อยจนเอ็นเขามาเจอกันแล้วแบบนี้ คือร้อยฝั่งนี้เห็นไหมเขาจะมีเอ็นอยู่ในเม็ดบน ฝั่งนี้ เราจะดึงให้ตึงอันนี้ผมลองดึงให้ดูก่อน เนี่ยเขาก็จะเข้าหากันแบบนี้ เราจะมัดนะครับมัดเพื่อให้เขาเป็นแบบอย่างเงี้ยมัดให้ตึงที่สุดเลย มัดปึ๊บ หนึ่งทบ แล้วก็จับไว้นะครับไม่ให้ปากกระเป๋าเขาแบบคลายออก อันนี้คือแบบให้พองๆแบบนี้เลย จับปึ๊บ มาทบที่2แบบนี้ เขาก็จะพองๆแบบนี้นะครับมัด เขาก็จะเป็นรอยมัดเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะเก็บให้เรียบร้อยเหมือนที่ผมสอนเมื่อกี้ สอดเอ็นด้านล่างเข้ามาในลูกปัด ดึงให้ตัวที่รอยมัดเนี่ย มันเก็บเข้าไปในลูกปัด เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ทีนี้เราก็เก็บเส้นเอ็นได้เลยเหมือนที่ผมพาเก็บตรงปิดกระเป๋าเมื่อกี้จบงานกระเป๋า เก็บเส้นเอ็นแล้วเราก็ตัดเดี๋ยวเราจะไปทำสายกระเป๋ากันครับ ครับเราก็มาทำสายกระเป๋ากันต่อ อันนี้ตัวกระเป๋าเราได้แล้ว เราจะทำสายกันแล้วก็มาดูด้านข้างด้านข้างคือด้านข้างตรงเนี้ย ด้านข้างกระเป๋า เราจะทำสายก็คือเม็ดนี้ เม็ดที่ตรงกับด้านข้าง มาถึงฝั่งนี้เลย ก็ดู อันนี้ผมตัดเอ็นมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเวลาทุกคนทำจริงๆทุกคนไปตัดเอ็นยาวเลยนะอันนี้ผมตัดเอ็นมาให้ดูเป็นตัวอย่าง เราพลิกด้านข้างมา แบบนี้ มันก็จะตรงกับเม็ดนี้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 ก็จะเป็นเม็ดนี้เนาะเราจะทำสายกันที่เม็ดนี้ ก็ดู ผมจะสอดเอ็นไปที่ลูกปัด3เม็ดนะครับก็คือเม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดนี้แล้วเรามาร้อยส่วนกันที่เม็ดนี้ นี่ ได้แล้วเอ็นเราโผล่ออกมาจากลูกปัดเม็ดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาร้อยส่วนกันที่เม็ดนี้ จับปลายเอ็นก่อนนะทุกคนแล้วเราก็ดึงให้เอ็นมันเท่ากัน นี่ เอาเอ็นฝั่งขวาสอดเข้าไปเอ็นฝั่งซ้ายสอดเข้าไป ปึ๊บ เขาก็จะออกมาส่วนกันที่เม็ดนี้แล้วนะครับ นี่ เราก็ใส่ลูกปัด8มิลที่เพื่อจะทำสายได้เลย จับปลายเอ็นมาแบบนี้ ทั้งสองเส้นเลยนะครับจับรวบหากันทั้งสองเส้นเลย เราก็ใส่ลูกปัดเข้าไปได้เลยเพื่อที่จะเป็นสายกระเป๋า ผมใส่เข้าไปให้ดูประมาณนี้ รูดเขาเข้ามา ตรงนี้ดูดีๆนะครับ ผมจะรูดเข้ามาแบบนี้ เราจะรูดให้ตึงแล้วให้เพื่อให้ลูกปัดตรงสายเนี่ยมันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีของลูกปัด เม็ดตัวกระเป๋านะครับให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดี นี่นะครับทุกคนเห็นไหม ให้เขาอยู่แบบตรงกลางพอดีเลยเขาจะได้สวยนะครับแบบนี้ เราจะร้อยทุกคนก็จริงๆทุกคนตัดเอ็นเข้ามาแบบยาวๆเลยนะให้ร้อยมาถึงอีกฝั่งทุกคนก็กะตามความยาวที่ตัวเองต้องการ ร้อยใส่แบบนี้ปุ๊บเราจะมาร้อยต่อกับอีกฝั่งหนึ่งทุกคนก็ ทำสายยาวไปได้เลย ครับอันนี้ผมก็ ร้อยสายได้แล้วเดี๋ยวจะมาต่อกับอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ดูให้มันตรงกับตรงกลางของลูกปัดเม็ดใหญ่นะครับสายอะ ดูแล้วตรงกลางแล้วก็ดึงให้ตึงนิดนึง ให้สายเขาแบบแน่นๆ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้ ก็ดูด้านข้างกระเป๋านะครับ ก็จะตรงกับเม็ดนี้เนาะเดี๋ยวเราเอาเอ็นสวนกันที่เม็ดนี้เลย นี่พอสวนแล้วแบบนี้เราก็ค่อยๆดูนะครับให้ ลูกปัดเขาอยู่ตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางเม็ดใหญ่พอดี ค่อยๆดึงค่อยๆปรับ แบบเนี้ยให้เขาอยู่ตรงกลาง พออยู่ตรงกลางแล้วปุ๊บ เราก็ดึงให้แน่นทั้งสองฝั่ง ต่อไปเราก็จะเดี๋ยวเราจะมัดเส้นเอ็นนะครับ แล้วก็สอดเอ็นเข้ามาที่ลูกปัดเม็ดล่าง ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งซ้ายและขวา อันนี้ผมบอกทริคนิดนึงเนาะ ผมจะยังไม่มัดเลยในช่องนี้ เพราะเดี๋ยวว่ามันจะดึงให้แบบ ตัวเอ็นตรงสายมันเบี้ยวไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะ สอดแบบธรรมดาก่อน สอดเอาเอ็นฝั่งซ้ายนะครับ มา สอดเอาเอ็นฝั่งซ้ายนะครับ มาออกคล้องเอ็นฝั่งขวาแล้วดึงกลับเข้าไปในลูกปัด ก็ค่อยๆดึง แบบนี้ก่อนนะ เห็นไหม ให้เขาไม่เบี้ยวอะเนาะ ให้เขาอยู่กึ่งกลาง ฝั่งนี้ก็อยู่กึ่งกลางเหมือนกัน เห็นไหม เดี๋ยวช่องต่อไปเนี่ย เราสอดเอ็นลงมาแล้วเราจะมัดเงื่อนตายแล้ว เราก็สอดเอ็นซ้ายขวาลงมาในลูกปัดเม็ดล่างนี้นะครับ เราก็สอดเอ็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปให้มันเจอกันนะครับ แล้วเราก็จะมัด ทีนี้ก็มัดได้เลย มัดแล้ว เห็นไหมเขาก็จะเป็นปมมัดแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บปมมัดเนี้ยให้เรียบร้อย แล้วเราก็เก็บเส้นเอ็น เดี๋ยวงานของเราก็จะเสร็จแล้ว ก็ จับเอ็นที่มันชี้ลงข้างล่างเนี่ยมา สอดกลับเข้าไปในลูกปัดเม็ดที่เรา มัดนะครับ เม็ดที่มันโผล่ออกมาเนี่ย กลับเข้ามา แล้วก็ดึงไอ้ปมที่มัดนะ ดึง ปึ๊บ ดึงเยอะเกินโผล่มาฝั่งนี้แล้ว ดึงสองฝั่งก็ได้ ก็ดึงสองฝั่งให้เขาติดอยู่ในลูกปัดนะครับ งานของเราจะได้ละเอียดแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว เราก็เก็บเส้นเอ็นได้เลย แล้วเราก็ตัด อันนี้งานของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเส้นเอ็นไปตามแนวของลูกปัด แล้วก็ตัดได้เลย นี่ ครับวันนี้พอเราตัดเอ็นงานของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ก็คือจะ น่ารักมาก ก็ดู ความเรียบร้อยของสายนะครับ เขาก็จะอยู่ตรงกลางของเม็ดลูกปัดพอดี ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเขาจะอยู่ตรงกลางของเม็ดลูกปัด อันนี้งานของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว สายยาวนะครับสะพายได้ อันนี้สายยาวทุกคนไปกะตามที่ตัวเองวัดได้เลยนะครับ ก็คือแบบ เจ้ายาวเจ้าสั้นแค่ไหนก็คือได้เลย อันนี้งานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ฝาก เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับ